สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำบน2สูตรนะครับชนก็มาไม่ชนก็มา เพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญท่านผู้ชมนั้นได้มารับชมกันนะครับก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับก็มารับชมกันว่า เป็นยังไงบ้างก็เชิญชวนมารับชมกันนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาล่ะครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับเพราะว่า สถิติได้ลงย้อนหลังให้ดู ถึง8งวดนะครับ สูตรที่1นะครับ การคำนวณนะครับใช้ หลักหมื่น1ครั้งนะครับบวก หลักร้อย1ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วย2ครั้งแล้วก็บวก1คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก2แล้วก็บวก2นะครับ ต่อมาสูตรที่2ใช้หลักพัน1ครั้งบวกกับหลักหน่วย1ครั้งนะครับแล้วมาบวกกับหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่2 3ครั้งแล้วก็บวก2คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นเอาผลลัพธ์มาบวก2แล้วก็บวก5ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ บวกกันเลยนะครับสูตรที่1นะครับ0 1ได้0 0 1ได้0 1 2ได้2นะครับ0เราไม่บวกนะครับ2บวก1ก็เป็น3นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก2ได้5 5บวก2ก็ได้7นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ7 1ได้7 1 1 ได้ 1 8 1 ได้ 8 9 3 ได้ 7 นะครับ7บวก1เป็น 8 8บวก8ก็เป็น 16 16บวก7ก็เป็น 23 23บวก2ก็เป็น 25 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 5บวก2ได้ 7 7บวก5ได้ 12 ก็คือ 2 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันที่เลข 5 กับเลข 7 นะครับ 2 ตัวนะครับ ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 8 6 7 นะครับ 7 ก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ 9 1 ได้ 9 8 1 ได้ 8 7 2 ได้ 4 9บวก8เป็น 17 17บวก4เป็น 21 21บวก1ก็เป็น 22 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2บวก2ได้ 4 4บวก2ก็ได้ 6 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 5 1 ได้ 5 7 1 ได้ 7 4 1 ได้ 4 2 3 ก็ได้ 6 นะครับ5บวก7เป็น 12 12บวก4ก็เป็น 16 16บวก6ก็เป็น 22 22บวก2ก็เป็น 24 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 4บวก2ก็ได้ 6 6บวก5ก็เป็น 11 ก็ได้ 1 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับชนกันที่เลข 4 กับเลข 6 นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 606 นะครับ 6 ตัวเดียวนะครับ ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 9 1 ได้ 9 นะครับ 6 1 ได้ 6 6 2 ได้ 2 นะครับ 9บวก6ก็เป็น 15 15บวก2ก็เป็น 17 17บวก1ก็เป็น 18 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 8 8บวก2ก็ได้ 10 ก็คือ 0 0บวก2ก็ได้ 2 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ 9 1 ได้ 9 6 1 ได้ 6 3 1 ได้ 3 0 3 ได้ 0 9บวก6เป็น 15 15บวก3เป็น 18 18บวก2ก็เป็น 20 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก5ก็ได้ 7 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับชนกันที่เลข 0 กับเลข 2 นะครับ 2 ตัวนะครับ ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 6 6 2 นะครับ ก็ 2 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ0 1ได้0สูตรที่1นะครับ6 1ได้6 2 2ก็ได้4 6บวก4ก็เป็น10 10บวก1ก็เป็น11นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 1บวก2ได้3 3บวก2ก็ได้5นะครับต่อมาสูตรที่2นะครับ8 1ได้8 2 1ได้2 0 1ได้0 4 3ได้2นะครับ8บวก2ก็เป็น10 10บวก2ก็เป็น12 12บวก2ก็เป็น14นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก2ก็ได้6 6บวก5ก็เป็น11ก็ได้1นะครับ2สูตรชนกันที่เลข1นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ6 6 5นะครับก็ตัวชนไม่เข้านะครับไม่มาแต่ว่า มา สูตรละ1ตัวนะครับก็คือ5กับ6นะครับ ก็คือ2ตัวนี้นะครับ ก็3ตัวที่ออกก็คือ6 6 5นะครับก็6 5ตัวนี้นะครับ เมื่อต่อมานะครับ สูตรที่1สูตรที่1นะครับ1 1ได้1 6 1ได้6 5 2ได้0นะครับ1บวก6ก็เป็น7 7บวก1ก็ได้8นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก2ก็ได้0 0บวก2ก็ได้2นะครับ ต่อมาสูตรที่2 8 1ได้8 5 1ได้5 3 1ได้3 2 3ได้6 8บวก5เป็น13 13บวก3ก็เป็น16 16บวก6ก็เป็น22 22บวก2ก็เป็น24นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก2ก็ได้6 6บวก5ก็เป็น11ก็ได้1นะครับ ทั้ง2สูตรไม่มีตัวชนเมื่อไม่มีตัวชนก็จับคู่กันเลยนะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ9 6 2นะครับสูตรที่1ก็เข้าที่เลข2สูตรที่2ก็เข้าที่เลข6นะครับ ต่อมา งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา8 1ได้8 9 1ได้9 2 2ก็ได้4 8บวก9เป็น17 17บวก4ก็เป็น21 21บวก1ก็เป็น22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก2ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6นะครับต่อมาสูตรที่2 2 1ได้2 2 1ได้2 8 1ได้8 1 3ได้3 2บวก2เป็น4 4บวก8ก็เป็น12 12บวก3ก็เป็น15 15บวก2ก็เป็น17นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก2ก็เป็น9 9บวก5ก็เป็น14ก็ได้4นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข4นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ044นะครับ4ตัวเดียวก็มาทั้ง นี่เลยนะครับ เบิ้ลเลย ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ3 1ได้3 0 1ได้0 4 2ได้8นะครับ3บวก8เป็น11 11บวก1ก็เป็น12นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก2ได้4 4บวก2ก็ได้6นะครับ ต่อมาสูตรที่2 6 1ได้6 4 1ได้4 4 1ได้4 5 3ได้5นะครับ6บวก4ก็เป็น10 10บวก4ก็เป็น14 14บวก5ก็เป็น19 19บวก2ก็เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 1บวก2ก็ได้3 3บวก5ก็ได้8นะครับทั้ง2สูตร ไม่ชนนะครับไม่มีตัวชนเมื่อไม่ชนก็จับคู่กันเลยนะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ2 2 1นะครับ2กับ1นะครับสูตรที่1ก็เข้าที่เลข2สูตรที่2ก็เข้าที่เลข1นะครับ ก็จับคู่กันเลยนะครับ ต่อมาเป็นงวดประจำวันที่1เดือน ธันวาคม2567นะครับ8 1ได้8 2 1ได้2 1 2ได้2 8บวก2ก็เป็น10 10บวก2ก็เป็น12 12บวก1ก็เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก2ก็ได้5 5บวก2ก็ได้7นะครับ ต่อมาสูตรที่2 7 1ได้7 1 1ได้1 6 1ได้6 3 3ได้9นะครับ7บวก1ได้8 8บวก6ก็เป็น14 14บวก9ก็เป็น23 23บวก2ก็เป็น25นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 5บวก2ก็ได้7 7บวก5ก็เป็น12ก็ได้2นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข5แล้วก็ เลข7นะครับ ชนกันที่เลข5นะครับ แล้วก็เลข7ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ซึ่ง บน2สูตร งวดนี้ ชนกันที่เลข5แล้วก็เลข7นะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ